สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ SimaAa วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครภายในเกม Area F2 ให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ วันนี้จะพบกับตัวละครอะไรไปรับชมกันได้เลยครับผม ขอพบกับ Magnet ตัวละครที่จะได้รับมาตั้งแต่แรก ตัว Magnet จะเป็นฝ่ายโจมตีนะครับ ผมจะขออธิบายก่อนนะครับ ตัวละครทุกตัวภายในเกม Area F2 จะมีค่าสถานะติดตัวอยู่ 3 อย่าง ค่าแรกคือค่าเกราะครับ ค่าที่ 2 คือค่าความเร็ว ค่าที่ 3 คือค่าความยากในการเล่น ทั้ง 3 ค่านี้จะมี 3 ระดับนะครับ ต่ำ กลาง สูง เรามาดูค่าสถานะของ Magnet กันครับ เกราะอยู่ระดับ 2 ความเร็วอยู่ระดับ 2 ความยากในการเล่นอยู่ระดับ 1 จากที่ผมดูค่าสถานะนะครับ ผมสรุปได้ดังนี้ ถือว่าเป็นเกราะที่ไม่ได้ถึกมากนะครับ แล้วก็ไม่ได้เปราะอยู่ในระดับกลางนั่นเอง ส่วนความเร็วนะครับก็อยู่ระดับ 2 ซึ่งถือว่าอยู่ระดับกลางนะครับ ไม่ได้ช้าไปนั่นหรือไม่ได้เร็วไป ความยากในการเล่นอยู่ระดับ 1 ก็ถือว่าเป็นตัวที่เล่นง่ายกันเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาเรามาดูอาวุธหลักของ Magnet นะครับ จะมีอยู่ 2 ปืน ปืนแรกจะเป็น SA 8A2 นะครับ damage ปืนอยู่ที่ 47 ครับ อัตราการยิงอยู่ที่ 670 ครับ magazine อยู่ที่ 30 ครับ แรงถีบอยู่ที่ 37 ครับ ศูนย์เล็งที่สามารถใช้ร่วมได้นะครับ จะมี Red Dot Holographic Reflex Optical นะครับ ปืนที่ 2 นะครับ จะเป็น MR1014 ครับ damage ปืนอยู่ที่ 34 ครับ อัตราการยิงอยู่ที่ 150 ครับ magazine อยู่ที่ 7 ครับ แรงถีบอยู่ที่ 100 นะครับ เรามาดูศูนย์เล็งที่สามารถใช้ร่วมได้นะครับ มี Red Dot Holographic Reflex ครับ ต่อมาเรามาดูอาวุธรองของ Magnet กันนะครับ จะมีอยู่ 2 ปืนเช่นกันครับ ปืนแรกจะเป็น USP 45 ครับ damage ปืนอยู่ที่ 48 ครับ อัตราการยิงอยู่ที่ 300 ครับ magazine อยู่ที่ 12 ครับ แรงถีบอยู่ที่ 65 นะครับ ศูนย์เล็งที่สามารถใช้ร่วมได้นะครับ มี Red Dot Holographic Reflex ครับ ปืนที่ 2 นะครับ Magnum ครับ damage ปืนอยู่ที่ 78 ครับ อัตราการยิงอยู่ที่ 200 ครับ magazine อยู่ที่ 6 ครับ แรงถีบปืนอยู่ที่ 100 นะครับ ศูนย์เล็งที่สามารถใช้ร่วมได้นะครับ จะมี Red Dot Holographic Reflex ครับ ต่อมาเรามาดูอุปกรณ์เสริมของ Magnet นะครับ 1. วัตถุระเบิดครับ 2. ลูกระเบิด Magnet ยังมีความสามารถพิเศษนั้นก็คือระเบิด EMP ครับ ตัวระเบิด EMP สามารถทำลายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิด ของฝ่ายป้องกันนะครับ เช่น กับดักระเบิด กับดักพิษ ระเบิดแก๊ส ระเบิดรีโมท เครื่องช็อต jammer เครื่องสแกนชีพ ระบบแม่เหล็ก อีกอย่างนะครับ ตัวระเบิด EMP ของตัว Magnet นะครับ สามารถทำให้ scope หรือศูนย์เล็งของฝ่ายป้องกันนี้ใช้งานไม่ได้ชั่วคราวนะครับ ลักษณะการใช้งานของระเบิด EMP นะครับ คือการขว้างระเบิด EMP ไปในจุดต่างๆ ที่คิดว่ามีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของฝ่ายป้องกันอยู่นะครับ หลังจากนั้นระเบิด EMP จะระเบิดและสร้างสนามแม่เหล็กไปทำลายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พวกนั้นนะครับ ตัวละคร Magnet มีความจำเป็นอย่างมากในการบุกของฝ่ายโจมตีครับ เพราะเป็นตัวที่มีตัวระเบิด EMP สามารถทำลายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของฝ่ายป้องกันนะครับทำให้การบุกไปอย่างราบรื่นกันเลยทีเดียวนะครับ ผมจะขอยกตัวอย่างการใช้งานในสถานการณ์ต่างๆ ให้เพื่อนๆได้เห็นภาพกันครับ ตัวอย่างที่1นะครับ ผมจะใช้ระเบิด EMP ทำลายกำแพงช็อตไฟฟ้า ตัวอย่างตัวที่2นะครับ ผมจะใช้ระเบิด EMP ทำลาย jammer หรืออุปกรณ์รบกวนสัญญาณนั่นเองครับ ในกรณีที่เราใช้โดรนเข้าไปสอดแนมในห้อง แต่เราไม่สามารถเข้าไปสอดแนมได้เพราะมีสัญญาณรบกวนอยู่นะครับ นั่นก็คือ jammer นั่นเอง เมื่อผมขว้างระเบิด EMP ไปในจุดตรงที่คิดว่ามี jammer อยู่ เมื่อระเบิดออกนะครับ jammer ตัวนั้นจะถูกทำลายทันที เราก็สามารถใช้โดรนเข้าไปสอดแนมได้ปกติครับผม ต่อมาเรามาดูตัวอย่างตัวที่ 3 กันนะครับ ผมจะใช้ระเบิด EMP ทำลายระเบิดรีโมทของฝ่ายป้องกันกันนะครับ ในกรณีที่เราเล่นจริงนะครับ บางทีผู้เล่นฝ่ายตรงข้าม อาจจะโยนระเบิดรีโมทวางไว้จุดต่างๆ เราสามารถใช้ระเบิด EMP ในการทำลายได้นะครับ เมื่อเราขว้างระเบิด EMP ไปแล้วนะครับ ตัวระเบิด EMP ก็จะทำลายระเบิดรีโมทหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ของฝ่ายป้องกันนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ เมื่อได้รับชมคลิปแนะนำตัวละคร ถ้าเกิดเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชม รบกวนกดปุ่ม Subscribe และกดปุ่มไลค์ให้ผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมา คลิปหน้าจะเป็นการแนะนำตัวละครอะไร กรุณาติดตามได้ที่channel นี้เลยครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ